สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีธนูนะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนะครับ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็นสี่ช่วงนะครับ การงาน การเงิน ความรักคนมีคู่ และความรักคนโสดนะครับ ท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนสามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ หมอตุลได้ทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับ หมอตุลขอบอกแนวทางในการทำนายดวงของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ การทำนายดวงของหมอตุลนั้นนะครับ จะเป็นการเปิดจิตนะครับ รับเอาพลังจากจักรวาล หรือพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ลงมาที่ตัวหมอตุลและใช้พลังงานนั้นนะครับ ในการอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ดังนั้นหากพลังที่ส่งออกไปเป็นพลังงานบวกนะครับ ท่านก็สามารถรับออกไปได้เลยนะครับ แต่หากเป็นพลังงานด้านลบนะครับ ท่านก็สามารถหาทางระวังป้องกันเอาไว้ได้นะครับ โดยหมอตุลจะให้คำแนะนำด้วยความรู้และประสบการณ์ที่หมอตุลมีนะครับ โดยใช้หลักแนวทางของพระพุทธศาสนา หรือหลักทางสายกลางในการให้คำแนะนำด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาดวงการงานก่อนเลยนะครับ ขอดวงการงาน ของชาว ราศีธนูนะครับ ขอดวงการงานของชาวราศีธนู ในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการงานของ ชาว ราศีธนูด้วยนะครับสำหรับดวงการงานของชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูเข้าเดือนมานะครับ คุณได้รับเข้าเดือนตุลาคมมาเลยนะ คุณได้รับพลังงานบวกนะครับหนึ่งพลังงานหรือหนึ่งไพ่หนึ่งใบนะครับ แล้วก็พลังงานที่ค่อนข้างไปในทางลบหนึ่งใบนะครับ แปลว่านะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีเลยนะครับ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่ถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยอาจจะมีผู้ผู้ใหญ่นะครับ ยื่นงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ มีสองดาบในการตัดสินใจนะครับ ที่อาจจะไม่รู้ชะตากรรมนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับผู้ผู้ใหญ่อยากจะผลักดันคุณนะครับ ถ้าคุณทำงานประจำนะ แต่ตัวคุณเองลังเลกับงานนี้พอสมควรนะครับ หรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะครับ อาจจะมีลูกค้านะครับ ติดต่องานมา ซึ่งเป็นเป็นงานที่อาจจะเกินความสามารถคุณพอสมควรก็เป็นไปได้ แต่ก็อาจจะเป็นลูกค้านะครับที่ คุณค่อนข้างจะเกรงใจแล้วก็เคารพค่อนข้างจะมากพอสมควรก็เป็นไปได้นะครับมันก็เลยทำให้เกิดความลังเลขึ้นมานะครับนี่ปิดหูปิดตาเลยนะครับไม่รู้จะเอายังไงนะครับไม่รู้จะตัดสินใจยังไงซึ่งนะครับพอมันเกิดความลังเลนี่แหละครับผมมันก็จะทำให้นะครับคุณตัดสินใจอะไรแบบที่ไม่มีสตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นมาที่เป็นเหตุให้แบบว่าคุณจะต้องเร่งรัดในการตัดสินใจถอยออกมาทบทวนก่อนนะครับอย่าเพิ่งตกปากรับคำนะครับเพราะอย่างที่หมอตุลเตือนเอาไว้บ่อยๆนะครับว่าคำพูดมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับถ้าคุณพูดแล้วคุณต้องทำให้ได้ตามที่พูดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคำนวณแล้วไม่มั่นใจอย่าพึ่งรับคำนะครับให้คุณถอยออกมาหรือซื้อเวลาก่อนนะครับ ซื้อเวลาให้กับตัวเองก่อนนะครับออกมาทบทวนให้ดีให้รอบคอบก่อนนะครับแล้วค่อยตั้งลำในข้อเสนอที่เขาเสนอมานะครับว่ามีข้อตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นไหมที่เราจะต้องคือพูดง่ายๆเลยไปทำการบ้านก่อนนะครับก่อนที่จะรับงานนะเพราะไม่อย่างนั้นนะครับถ้าคุณไปรับปากรับคำแล้วคุณทำไม่ได้ตามที่พูดอันนี้แย่เลยนะครับอ่ะระวังระวังการการที่จะเจรจานะครับระวังในเรื่องของการ รับปากก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยชื่อเสียงนะครับถ้าคุณรับไปแล้วคุณทำไม่ได้เนี่ยคนที่เสียมันจะเป็นคุณนะเพราะอย่างที่หมอตุลเตือนไว้ตลอดเลยนะครับว่าชื่อเสียงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับที่คุณจะต้องรักษาไว้เทียบเท่ากับชีวิตคุณเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ คนนับหน้าคุณคนจะเชื่อถือคุณนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับในช่วงต้นเดือนจะมีเหตุให้คุณต้องตัดสินใจเลยนะครับแล้วก็กลางเดือนนะครับอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะครับเพราะว่านะครับ ถ้าคุณตัดสินใจได้ดีนะครับมันก็จะทำให้คุณไม่เจอปัญหานะครับเพราะว่าในช่วงกลางเดือนเนี่ยคุณจะเครียดมากๆกับงานที่คุณได้รับมอบหมายนะเพราะฉะนั้นต้นเดือนเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินเลยนะสำหรับชาวราศีธนูนะครับถ้าคุณตกปากรับคำง่ายๆแล้วคุณไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามที่รับมอบหมายโอ้โหกลางเดือนนี่คุณเตรียมเครียดเลยนะครับเพราะว่าเจ้านงเจ้านายเนี่ยหรือว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยคุณไม่ว่าจะเป็นลูกคงลูกค้าจะจี้งานคุณอย่างหนักเลยนะครับนี่นะครับจะมีไพ่ของ Queen of Swords เลยนะครับทำให้คุณเนี่ยเกิดความเครียดขึ้นมานะครับเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลเลยนะครับแบบว่าบางทีถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะมันโดนกดดันนึกออกไหมครับมันโดนกดดันค่อนข้างจะหนักเพราะงานที่คุณได้รับมันอาจจะเป็นงานที่ใหญ่เกินตัวก็เป็นไปได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับได้รับมีมีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรือเจริญก้าวหน้านะครับแต่ถ้าอะไรที่มันเกินตัวเกินความสามารถนะครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะทำให้เราอ่ะ สามารถที่จะบริหารได้ไม่ได้เต็มที่แล้วก็ทำให้เกิดความเครียดขึ้นมานะครับแถมยังโดนกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดือนนี้นะค่อนข้างจะเป็นเดือนที่หนักพอสมควรสำหรับชาวราศีธนูเลยนะครับแต่นะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจในช่วงต้นเดือนของคุณนะครับถ้าคุณ ทำการบ้านดีนะครับ แล้วคุณมั่นใจนะครับ ก็ลุยไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ คุณก็ต้องปรับข้อเสนอที่เขายื่นมานะครับ เตรียมการเอาไว้เลยนะ ถ้าได้ฟังคลิปหมอตุลเร็วเนี่ย ก็มีโอกาสได้เตรียมการเร็วนะครับ เพราะว่าปลายเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่พลังงานของคุณเนี่ยมาทั้งบวกมาทั้งลบเลยนะครับ มีเกณฑ์นะครับที่คุณจะเหนื่อยหนัก และอาจจะต้องสูญเสียนะไพ่ของเดทนะมาด้วยนะครับ แปลว่าคุณอาจจะต้องสูญเสียงานที่ได้รับมอบหมายนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าคุณทำการบ้านไม่ดีนะครับ หรือว่าไปรับบางทีเราก็จำเป็นจะต้องปฏิเสธบ้างนะครับ ถ้าคุณทบทวนดูแล้วนะครับ ว่าคุณไม่สามารถที่จะรับงานที่มันใหญ่เกินตัวได้ ก็ปฏิเสธไปดีกว่านะครับ อย่าไปคิดว่าเอ้ยจะต้องเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่างนี้นะครับถ้าไปคิดง่ายๆ แล้วเกิดทำไม่ได้ตามที่พูดนะครับ โอ้โห หนักหน่วงเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยมีเกณฑ์เลยนะนี่เห็นนะครับ ที่คุณจะเหน็ดเหนื่อยต้องแบบว่าโอ้โหตามนู่นตามนี่ตามนั่น ทุกอย่างจะดูแบบว่าโอ้ดูแบบไม่เป็นใจไปหมด แล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสจะสูญเสียงานที่ได้รับมอบหมายเลยก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็มีพลังงานของการอดทนอดกลั้นนะครับ พลังของความปล่อยวางนะครับ Hermit นี่เป็นพลังงานที่ดีมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับ เป็นเรื่องของการที่คุณจะสามารถที่จะทำงานได้อย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็มีพลังของ Knight of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นพลังงานบวกสองใบนะครับ แล้วก็ลบสองใบนะครับ มาคานกันอยู่นะครับ อยู่ที่คุณนะครับ ถ้าคุณทำการบ้านได้ดีนะครับ แล้วคุณสามารถที่จะจัดการได้อย่างรอบคอบนะครับ งานนี้ก็จะสร้างความยั่งยืนให้คุณ หรือจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไปเลยนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับชาวราศีธนูเลยนะครับ ปฏิเสธก็ปฏิเสธไปเลย เอาระยะยาวดีกว่านะครับ ก็อย่างที่หมอตุลบอกนะว่าทำอะไรนะครับ การวางกลยุทธ์ที่ดีสำหรับในเรื่องของการทำงานนะครับ คุณจะต้องนึกถึงสามเรื่องหลักนะครับ เรื่องของ Superior นะครับ Long Term และ Performance นะครับ Superior เนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องคิดให้เหนือกว่านะครับ เหนือกว่าคู่แข่ง เหนือกว่าเพื่อนร่วมงานหรือเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ ก็คือความเหนือนะครับ ความล้ำนะคุณต้องคิดไปให้ให้แบบว่าไปอีก step หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หมอตุลเปิดร้านไฟฟ้านะครับ หมอตุลก็ต้องหาจุดแข็งว่าร้านเราจะมีจุดแข็งมากกว่าห้างมากกว่าร้านอื่นได้ยังไงหมอตุลก็มีการรับประกันเลือกสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ รับประกันสินค้าทุกชิ้นนะครับ สินค้าเสียหายอะไรมาเราเคลมให้นะครับหมอตุลก็ยอมรับในตรงนั้นนะครับ เพราะเราถือว่าเราเป็นคนคัดเลือกมาให้ลูกค้าแล้วนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราเหนือกว่าคู่แข่งนะครับ long term อย่างที่หมอตุลบอกนะครับเราต้องคิดถึงระยะยาวนะครับ อย่าไปคิดถึงระยะสั้นนะครับ อย่าไปคิดแค่ว่าได้ผลกำไรระยะสั้นถ้าคุณทำงาน ธุรกิจส่วนตัวนะครับทำงานประจำก็เช่นกันนะครับ อย่าไปคิดว่าโอ้โหมันจะก้าวหน้ารับไปก่อนรับไปก่อนรับก่อน อันนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับ คุณต้องคิดถึงระยะยาว พูดแล้วต้องทำให้ได้ตามที่พูดนะครับ อันนี้เรื่องสำคัญเลยนะครับ เพราะก็จะทำให้เกิด long term ขึ้นมานะครับ long term คือการรักษาชื่อเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ performance นะครับ performance ก็คือประสิทธิภาพของการทำงานนะครับ คุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับ วางแผนระยะยาว แล้วก็วางแผนให้เหนือกว่านะครับ แล้วทุกอย่างมันก็จะสอดคล้องออกมาที่ประสิทธิภาพในการทำงานนั่นเองนะครับ คุณต้องมีวินัยนะครับ มีความสม่ำเสมอในเรื่องของการทำงานนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะอ่ายังไงครับจัดการระบบให้ดีอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจอ่าหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับทำธุรกิจส่วนตัวคุณก็ต้องเอาระบบมาจัดการนะครับระบบมาคุมคนระบบมาคุมงานนะครับคุณทำงานประจำคุณก็ต้องมีระบบให้กับตัวเองนะครับว่าเราจะทำยังไงแต่ละวันแต่ละวันวางแผนให้ดีก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยราบรื่นไปได้นะครับก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จแล้วก็ยั่งยืนนานเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าคุณคิดอะไรสั้นๆแน่นอนนะครับ มีโอกาสจะสูญเสียและมีโอกาสที่จะเหนื่อยหนักแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จดังใจหวังซะด้วยนะครับพลังงานค่อนข้างจะก้ำก้ำกึ่งนะครับในเดือนนี้ของชาวราศีธนูก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจทำยังไงนะครับในช่วงต้นเดือนนั่นเองนะครับ เอาต่อไปนะครับมาดูดวงการเงินกันบ้างดีกว่านะครับการงานก็มีเรื่องค่อนข้างจะน่าปวดหัวนะครับแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนเช่นเดียวกันนะครับมาดูการเงินกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะครับขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว ราศีธนู ในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว สำหรับดวงการงานนะการงานมีเรื่องต้องตัดสินใจนะครับแต่การเงินเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอ่าเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับที่มันมีเงินนี่แหละครับผมมาเป็นตัวล่อกับเรื่องของการงานนึกออกไหมครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ได้ตำแหน่งใหญ่โตมากขึ้นนะครับมีกิจการที่ดูแบบดูมีการก้าวหน้านั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้แบบเกิดการตัดสินใจนะครับโอ้แต่ต้องระวังให้ดีแล้วนะอย่างที่หมอตุลบอกเลยนะครับคุณจะมองเรื่องเงินเป็นหลักอย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณต้องประเมินหลายๆอย่างนะครับในการที่จะตกปากรับคำนะครับอ่ะแต่ก็จะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินนะอาจจะได้รับเงินจากแดนไกลก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามีแชร์เลียสขึ้นมานะครับการลงทุนในต่างประเทศในช่วงต้นเดือนดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับหุ้นหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าคุณทำงานพวกข้าราชการข้าราชการโอ้มีเกณฑ์นะครับที่อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงต้นเดือนในสูงมากเลยนะครับเพราะมันมีเหตุของการตัดสินใจนะครับแต่ก็หมอตุลเตือนไปแล้วนะในเรื่องของเรื่องของการงานนะครับถ้าคุณคิดจะรับตำแหน่งคุณก็ต้องประเมินความสามารถตัวเองนะครับเพราะว่ามีปัญหามากแน่นอนนะครับปัญหามาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับเงินค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะเข้ามาต้นเดือนก็ดีเลยนะครับแต่กลางเดือนนี่แหละครับกลางเดือนนี่จะเป็นช่วงหนักหนาสาหัสสำหรับชาวราศีธนูพอสมควรเลยนะครับการงานของคุณเนี่ยก็มีเรื่องปวดหัวนะครับการเงินก็เหมือนกันนะครับถึงแม้จะได้รับการสนับสนุนผลักดันเป็นอย่างดีอยู่นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะมาจาก ลูกคงลูกค้าหรือว่างานประจำของคุณก็ตามนะครับแต่ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะต้องเสียเงินก้อนพอสมควรนะกลางเดือนที่คุณเตรียมรับมือไว้เลยนะครับทั้งการงานและการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะหนักหนาสาหัสถ้าเป็นเรื่องของการเงินนี่ก็เตรียมเงินสำหรับสำรองฉุกเฉินไว้เลยนะครับอาจจะมีเรื่องของการที่คุณจะต้องเอาเงินไปโปะกับงานที่คุณรับมาหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับแต่ก็จะมีไพ่ของ Tower ไพ่แห่งการพังทลายเสียเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับมาช่วงกลางเดือนแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ทั้งสองใบนะครับอีกใบหนึ่งก็มีเงินสนับสนุนมีเงินมาผลักดันเช่นเดียวกันนะครับมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนแต่ก็มีเกณฑ์จะเสียเงินก้อนเช่นเดียวกันนะครับในช่วงกลางเดือนนะครับแล้วก็ปลายเดือนนะครับเกณฑ์การงานของคุณเนี่ยปวดหัวนะครับแต่การเงินของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอ่าพัดค่อนข้างไปอยู่ในเกณฑ์กลางๆถึงเกณฑ์ดีเลยนะครับเพราะว่าในช่วงปลายเดือนนะครับคุณจะมีความรู้สึกเออเงินมันมันคงที่นะมันมั่นคงนะนี่แหละครับมันก็เลยพลังงานของการงานเนี่ยมันก็เลยอ่าไม่ได้ลบมากนะครับมันก็เลยเป็นก้ำกึ่งอยู่นะครับเพราะว่ามันมีเงินมา support อยู่ตลอดนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าคุณอยากจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทั้งการงานและการเงินให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับคุณก็ต้องจัดการนะครับจัดการเรื่องงานมันก็จะกระทบกับเรื่องเงินได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับแต่ก็จะมีพลังของการสนับสนุนผลักดันนะครับมีเกณฑ์นะที่คุณจะได้รับเงินจากแดนไกลนะครับเพราะว่ามาทั้ง Chariot แล้วก็มาทั้งหนึ่งดาบเลยนะครับแล้วก็การตัดสินใจอะไรของคุณเนี่ยจะสามารถทำเงินให้คุณได้พอสมควรเลยนะแต่ว่าเงินคุณจะเป็นลักษณะที่มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็หวังจากน้ำพักน้ำแรงนะครับจากการทำงานนี่แหละครับผมอ่ะบริหารงานให้ดีนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินไม่ขาดมือนะครับแต่ก็จะไม่ได้เงินแบบเป็นก้อนหยงก้อนใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่จะมาเรื่อยๆนะครับมาไม่ขาดมือนะครับเพราะว่ามี Page of Cups นะครับดวงบริวงบริวารค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับหาเงินหาทองให้คุณได้นะครับแล้วก็ดวงผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะจี้งานอาจจะกดดันคุณสักหน่อยนะครับแต่ก็ให้เงินคุณเรื่อยๆอ่ะก็ถือว่าค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะแต่ก็อาจจะต้องระวังผู้ใหญ่ที่จะมาจี้จะมาอะไรต่างๆนานาบอกว่าสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นทำให้คุณค่อนข้างจะปวดหัวทั้งการงานและการเงินนะครับแต่ก็มีเงินมีทองไหลมาไม่ขาดมืออย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ เอาต่อไปนะครับ มาดูดวงความรักกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงในเดือนตุลาคมนี้นะครับเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับขอดวงความรักนะครับของ คนมีคู่นะครับชาวราศีธนู ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ <coughs> ของ คนที่มีคู่นะครับ ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูนะเปิดเดือนมานะครับเปิดเดือนมาเนี่ยถือว่าอยู่ดีดีเกือบหมดเลยนะครับอ่าเพราะว่าเพราะว่าการงานก็แค่มีเรื่องต้องตัดสินใจนะครับถ้าคุณทำการบ้านดีก็มีเกณฑ์จะดีนะครับการเงินก็ดีนะครับความรักก็ดีเช่นเดียวกันนะครับมีความหวานนะครับมีความโรแมนติกนะครับแต่บางทีอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสน่ห์รุนแรงเกินไปหน่อยนะครับเพราะไพ่เสน่ห์มาสองใบเลยนะไพ่ Knight of Cups แล้วก็เก้าถ้วยนะครับอาจจะมีใครนะครับมาเกาะแกะคุณหรือเกาะแกะคนรักก็เป็นไปได้นะแต่มันยังหวานกันอยู่นะครับยังไม่มีเหตุอะไรนะครับก็คือมีลักษณะที่ เสน่ห์รุนแรงนะครับดึงดูดนะครับหนุ่มๆหรือสาวๆเนี่ยเข้ามาเกาะแกะคุณหรือคนรักนะครับพอสมควรเลยแหละแต่ก็ยังมีความหวานนะครับเอาอกเอาใจโรแมนติกไม่มีอะไรนะครับอ่าไม่มีเหตุไม่มีอะไรที่จะทะเลาะกันสิ่งที่ชาวราศีธนูต้องระวังเลยนะครับเช่นเดียวกับการงานการเงินกลางเดือนนะครับช่วงมรสุมเข้าชีวิตคุณเลยนะครับการงานการเงินความรักนี่หนักหน่วงเลยนะครับ คุณจะมีเกณฑ์นะครับมีปากมีเสียงกับคนรักค่อนข้างจะรุนแรงนะนะไพ่เดทขึ้นมาเลยนะครับมีลักษณะที่ถึงขั้นที่ว่าตัดสินใจกันเลยนะครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับอ่ะถ้าจะไปต่อเนี่ยก็จะเคลียร์อกเคลียร์ใจมีเรื่องมีเหตุที่จะต้องปะทะกันอย่างรุนแรงน่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสน่ห์รุนแรงเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับอาจจะมีใครมาเกาะแกะคุณหรือคนรักนะครับมันก็เลยมีเหตุที่จะต้องมีปากมีเสียงกันค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับนะช่วงกลางเดือนนี้คุณต้องระวังให้จงหนักเลยนะครับทำงานก็ปวดหัวนะมันอาจจะกระทบชิ่งกันไปหมดก็ได้นะครับพอมีเหตุจากคนรักนะครับจากความรักมันก็เลยกระทบไปเรื่องการงานการเงินด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับอย่าให้อารมณ์ของคุณนะครับพาไปอย่าให้ความรักเนี่ยไปฉุดในเรื่องของการงานการเงินเด็ดขาดนะครับไม่งั้นมันจะกระทบชิ่งกันไปหมดนะครับเพราะว่านะครับพอเข้าสู่ในช่วงปลายเดือนนะครับความรักของคุณจะกลับมาดีนะครับอ่า ไม่ว่าจะดีกับคนเก่าหรือดีกับคนใหม่หรือแม้กระทั่งว่าเออตัดตัดทิ้งไปเถอะแล้วคุณก็ไปโฟกัสการงานการเงินใหม่แล้วก็มีความสุขก็ตามนะครับเพราะว่ามีทั้งไพ่ของ Strength ที่อาสามารถที่จะอยู่ตามลำพังแข็งแกร่งได้ด้วยตัวเองก็มานะครับไพ่ของ Lovers นะครับเคลียร์ใจกันได้ก็มาเช่นเดียวกันนะครับรักกันมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นช่วงวิกฤตของคุณนะครับจะเป็นช่วงกลางเดือนนะครับถ้าคุณสามารถที่จะเคลียร์ใจกับคนรักได้ก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าความรักเนี่ยพอเวลาที่มันมีเรื่องมีเหตุปะทะก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ปรับจูนความสัมพันธ์แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับอย่างที่หมอตุลพูดบ่อยๆนะความรักคือการหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับแต่ถ้าหาจุดตรงกลางไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันนะครับแต่ถ้าคุณสามารถจะปรับจูนความสัมพันธ์ที่มันเลวร้ายได้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับความรัก ซึ่งกันและกันได้มากขึ้นนะครับมีโอกาสจะเริ่มต้นกันใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าหรือเริ่มต้นใหม่คนใหม่ก็ตามนะครับเพราะมันก็ถามว่าถึงขั้นที่แบบว่าเคลียร์กันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมยังไม่ขนาดนั้นนะครับถ้าถ้าในกรณีที่กลับมาคืนดีกันนะครับมันก็ยังมีเหตุนะครับป่วนป่วนป่วนอยู่ในใจแต่ว่ามันจะบรรเทาเพราะว่าไพ่ของคุณนี่บวกเกินหมดเลยอันนี้จะเป็นไพ่ผมว่าป่วนป่วนนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับอาจจะมีอ่าพวกพวกมือที่สองมือที่สามนะครับมาปั่นป่วนไม่เลิกก็เป็นไปได้นะครับระวังเรื่องเสน่ห์สักนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคนรักก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับจะ เคลียร์ใจกันได้แล้วก็จะรักกันได้มากกว่าเดิมในกรณีที่เคลียร์กันได้นะแต่ถ้าคุณเคลียร์ไม่ได้คุณเปิดตัวคุณก็จะได้เจอคนใหม่อย่างรวดเร็วนะครับหรือแม้กระทั่งคุณจะเลือกทางเลือกที่ว่าเอออยู่คนเดียวไปเลยโสดๆก็ได้เช่นเดียวกันคุณก็จะมีความสุขกับชีวิตได้มากขึ้นในช่วงปลายเดือนนะครับคนมีคู่นะครับระวังนะครับในช่วงกลางเดือนให้ดีเลยนะครั บ เอาต่อไปมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ โอ้โห เดือนนี้นี่คุณระวังกลางเดือนกันไว้จงหนักเลยนะครับ ทั้งการงานการเงินแล้วก็คนมีคู่นะครับ มาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะมีใครเข้ามาบ้างนะครับ ในเดือนนี้สำหรับชาวโสดราศีธนูนะครับ ขอดวงความรักคนโสดนะครับ ชาวราศีธนู ในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงความรักคนโสดนะครับ โอ้ชาวโสดนะครับ ต้นเดือนเนี่ยเป็นเป็นเป็นช่วงช่วงดีงามสำหรับชาวราศีธนูเลยนะครับ การงานการเงินคนคนโสดก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่คนโสดเนี่ยอาจจะเป็นพลังของความก้ำก้ำกึ่งสักนิดนึงนะครับ ระหว่างการที่คุณจะรู้สึกแบบว่ามี feel love love สักหน่อยนะครับ อาจจะมีหนุ่มน้อยหรือสาวน้อยเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามี Page of Cups นะครับ อาจจะไปเจอแบบว่าพวกหน้าเด็กนะครับ พวกอาจจะอาจจะไม่ได้หน้าเด็กก็ได้อาจจะคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้หรือถ้าเป็นพวกที่อายุมากกว่าก็จะดูเด็กกว่าอายุจริงนะครับ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็ยังไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเขาก็อาจจะยังไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมี Queen of Swords ขึ้นมากำกับนะครับ ก็แปลว่ายังมีความรู้สึกยังแข็งๆอยู่ แต่ก็มีความรู้สึกเอ๊ะคุยได้นะคนคนนี้เข้ามาแล้วรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่ที่โอเคสำหรับคุณเลยนะครับ แต่ว่านะครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้คุณน่าจะหนักเป็นเรื่องของการโฟกัสกับการทำงานมากกว่านะครับ คุณก็เลยลักษณะที่อยากจะคุยนะครับ อยากจะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ก็ยังปิดตัวเองอยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะ ก็ยังมีลักษณะที่ห่วงพื้นที่ส่วนตัวอยู่นะครับ มันก็เลยจะเป็นสถานะที่ยังคุยกันอยู่ ยังไม่ถึงขั้นที่บอกว่าเฮ้ยมาเจอกันปุ๊บคบกันเป็นตรงเป็นแฟนอะไรกันขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็จะเริ่มมีสัญญาณแล้วนะครับ ที่เอออยากจะลองพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ดูนะครับ อาจจะเป็นพลังงานของการเริ่มต้นนะ แล้วก็เป็นพลังงานของการหวงปิดพื้นที่ส่วนตัวนะครับ แล้วก็อาจจะระแวงเรื่องความหึงความหวงเรื่องอะไรต่างๆนานาก็เป็นไปได้นะครับอ่ะมันก็เลยทำให้ยังไม่ได้เปิดใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คุณจะไปเปิดจริงๆนะครับปลายเดือนเลยนะครับ ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับ ความรักก็เช่นกันนะครับ คุณจะต้อง อ่ารอปลายเดือนนะครับ คุณจะคนคนนี้เลยนะที่จะเข้ามานะครับ อาจจะมีความปั่นป่วนสักนิดนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันมีไพ่ของตัวสี่เหรียญขึ้นมา แล้วก็มีห้าไม้เท้าขึ้นมานะครับ อาจจะมีเรื่องของความหึงความหวงนะครับ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนี่ยที่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ยังยังไม่ชัดเจนแล้วก็มีคนนู้นคนนี้ยังยังเข้ามาอยู่นะอ่ะก็เป็นไปได้นะครับ ยังไม่ถึงขั้นที่บอกว่าจะตัดทุกคนออกจากชีวิตได้นะครับ มันก็เลยจะมีเหตุสักนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่เหตุใหญ่นะครับ จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามป่วนนะครับอ่าแต่ก็จะเป็นความรุ่งโรจน์นะครับ จะมีความหวังนะกับความรักในครั้งนี้ แล้วก็เป็นคนที่น่าจะปรับจูนหนีภัยของการปรับหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับ Temperance มาด้วยเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ คนโสดอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะ ดีกว่าคนมีคู่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่สามารถปรับจูนความสัมพันธ์กับคุณได้ดีนะครับ อาจจะเป็นคนในแดนไกลก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ อยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละประเทศอะไรต่างๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามี Temperance มากำกับนะครับ แล้วก็เป็นคนที่หนักไปในทางของการดูแลนะครับ ถึงแม้เขาจะดูเป็นคนที่ดูเด็กดูดูอะไรก็ตามนะครับ แต่ก็จะมีความบอกว่า มั่นคงในหน้าที่การงานแล้วก็ดูแลคุณได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลทางจิตใจหรือดูแลทางทุนทรัพย์อะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับเพราะมี King of Pentacles ขึ้นมากำกับนะครับจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความหวังกับความรักขึ้นอีกครั้งนะครับคนโสดถือว่าดวง คนถูกใจนี่มาแรงมากๆเลยนะครับแต่อาจจะต้องผ่านในช่วงต้นเดือนกลางเดือนโดยเฉพาะกลางเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงวิกฤตคุณเลยนะครับคุณอาจจะเป็นเป็นช่วงที่คุณต้องไปโฟกัสกับการงานการเงินนะครับแต่พอผ่านไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหความรักจะรุ่งเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้อย่างรวดเร็วซะด้วยนะครับปรับจูนหาจุดตรงกลางกันได้อย่างดีมากๆซะด้วยนะครับแต่อาจจะต้องระวังมือที่สองมือที่สามหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็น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 คนเรื่องของความรักก็ได้นะอาจจะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวเขาครอบครัวคุณอะไรต่างๆนานาก็เป็นไปได้นะครับปั่นป่วนสักนิดก็จะทำให้อ่าถ้าถ้าถ้าไม่มีเรื่องตรงนั้นก็จะทำให้คุณกับเขาสามารถพัฒนาความรักกันไปได้อย่างเร็วมากๆซะด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับ เอาแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของหมอตุลสามารถที่จะกดเข้าไปได้ในช่อง playlist นะครับท่านที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ทาง add ไลน์หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับโดยในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับไปกดติดตามกันได้เลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม